สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแม่หมอไนท์อีกครั้งหนึ่งสำหรับการทำนายดวงของชาวราศี ลิ้นเหลว <laughs> ของชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมนั่นเองนะคะสำหรับดวงของชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะเป็นอย่างไรเนาะ เรื่องเงิน เรื่องงาน เรื่องของความรัก เรื่องต่างๆของชาวราศีพิจิกเนาะ ดวงช่วงนี้ ผู้ที่เกิดลัคนาพิจิกก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกัน แต่อันนี้ต้องไปหา วันเดือนปีเวลาเพื่อคำนวณหาลัคนาเกิดออกมาก่อนนะคะ เอาล่ะ สำหรับชาวราศีพิจิกนะ ราศีพิจิกในช่วงนี้เป็นอย่างไร เพราะว่าไพ่เนี่ยจับขึ้นมาชาวราศีพิจิกช่วงนี้เนี่ยดวงของตัวตนของท่านเนี่ยได้ไพ่รจนากับสังทอง ใบที่2ได้พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ใบที่3ได้พระแม่ปารวตี ใบที่4ได้ความไม่เที่ยง ใบที่5ได้โมลา ใบที่6ได้พญาลีจับปูทศกัณฐ์ ใบที่7ได้ท้าววิรุฬหก ใบที่8ได้พระพุทธ ใบที่9ได้พระขันธกุมาร ใบที่10ได้พรานบุญจับนางมโนรา ใบที่11พญายม ใบที่12ได้หนุมาน นั่นเองเนาะ เอาล่ะ ในช่วงวโรกาสต่อจากนี้ไป ชาวราศีพิจิกเป็นอย่างไร ชาวราศีพิจิกนะคะ ในช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นคนใจดีแหละ ใจดี เวลาใครมาขอมาอะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณมักจะใจอ่อน แต่ว่า คนเนี่ยก็จะเดาทางคุณไม่ค่อยได้นะคะ เดาใจคุณไม่ค่อยได้ว่าคุณจะเอาไงกันแน่ คุณเป็นยังไงกันแน่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ชาวราศีพิจิกช่วงนี้น่ะนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง ลังเล สงสัย อยู่เสมอ บทเวลาจะนุ่มนวลนะ นุ่มมาก บทเวลาจะแข็งก็แข็งมากเช่นเดียวกัน มักจะมีอะไรที่ต้องมาทำให้คุณสะเทือนใจอยู่บ่อยครั้งนะคะ วาจาเป็นเลิศ ช่วงนี้วาจาดีมากๆ คำพูดคำจาการเจรจาเนี่ยถือว่า ดี เพราะฉะนั้นต้องการอะไร ต้องการสิ่งไหน ขอให้พูด เหมือนตื่นเช้ามาบอกเลย โอ้ยวันนี้เป็นวันที่ดี วันนี้ฉันจะประสบความสำเร็จ วันนี้ฉันมีโอกาสในการที่จะทำมาหากินลูกค้าเยอะแยะมากมาย เจ้านายรักเมตตา นู่นนี่นั่น พูดแต่สิ่งดีๆออกมาในช่วงเช้าในมื้อเช้านะคะ แล้วสิ่งดีๆก็จะมีมาทั้งวันตามมาทั้งวันสำหรับตัวชาวราศีพิจิกเอง บางอย่างเนี่ยต้องบอกว่าชาวราศีพิจิกค่อนข้างดื้อ ในช่วงนี้นะคะ อย่าว่าแม่หมอนะ แม่หมอพูดตามหน้าไพ่นะคะ อย่าเม้นไว้ว่าแม่หมอไม่จริง ช่วงนี้จะไม่ได้ดื้อนะ อย่างนี้นะ <laughs> อย่าว่าแม่หมอนะคะ <laughs> เพราะว่าแม่หมออ่านตามหน้าไพ่ ช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างเอาแต่ใจ ค่อนข้างที่จะเหมือนเวลาทำอะไรนะ ถ้าเกิดว่าฉันอยากทำนะ ฉันทำเลย ฉันต้องการทำปุ๊บ ฉันทำเลย เอาเลย ตัดสินใจเลย ใครห้ามไม่ฟัง ใครบอกไม่ฟังด้วย ไม่รู้แหละ ฉันจะทำ ฉันจะเอา นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ห้ามค่ะ แม่หมอไม่ห้าม อยากทำอะไรทำเลยจ้า ราศีพิจิก อยากทำอะไรเลยทำเลยจ้า เพราะว่าช่วงนี้ขยันขันแข็งได้หนุมานนะคะ ได้ไพ่สรุปตรงมาเป็นหนุมาน คือทำอะไรก็ทำขันแข็ง ทำนู่นทำนี่ได้อยู่ตลอดเวลา ยิ่งถ้าอาสานะ เป็นคนแรกเลยที่อาสาทำ ชาวราศีพิจิก ช่วงนี้เดินทางบ่อยด้วยแหละ ด้วยมีโอกาสในการเดินทางไปนู่นมานี่อยู่บ่อยครั้งนะคะ หรือมีโอกาสที่จะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของตราครุฑ การทำเอกสาร สัญญา การเดินทาง ทั้งหลายนะคะ มีโอกาสนะคะ มีโอกาส แล้วเรื่องของการเงิน เรื่องของการเงิน เรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะ สำหรับในช่วงนี้ในเดือนนี้นะคะ เรื่องการเงินเนี่ย การเงินดี อำนาจวาสนาบารมีทุกอย่างเพียบพร้อมทั้งหมดเลยนะคะ ญาติพี่น้องเองก็โอเค ญาติพี่น้องยังเกรงใจเลยค่ะ สำหรับชาวราศีพิจิก หรือคนที่อยู่ใกล้ชาวราศีพิจิกเนี่ย ค่อนข้างจะมีความเกรงใจตัวคุณเป็นอย่างมากเลย หาเงินได้ดี หาเงินได้เก่ง แต่บอกได้เลยค่ะ ใช้ไม่อั้นเหมือนกัน ใจใหญ่ เลี้ยงทุกคนนะคะ ชาวราศีพิจิก เงินเนี่ยอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะในกระเป๋า มักจะมีเหตุในการที่ต้องนำไปจ่าย บางคนนำไปจ่ายค่าบ้าน ค่ารถ ค่าของใช้ต่างๆนะคะ ที่อยู่ภายในบ้าน ที่ดูแลคนในบ้านนั่นเอง เรื่องภายในบ้านเนี่ยดี แต่ระวังเรื่องของคนข้างนอกเนี่ย มักจะทำลายความสุขของคนในบ้าน มักจะมีหนุนคนที่3 คนที่4 คนที่ไม่ใช่ครอบครัวของเรา แล้วมาเกี่ยวข้องกับเราเนี่ย นำพาความเดือดร้อนมาให้ หรือคนที่เป็นบริวารลูกน้อง ใครที่มีลูกน้อง หรือคนที่อายุน้อยกว่า ให้ระมัดระวังให้ดี มักจะมีปัญหาระวังปัญหาจะทำให้เดือดร้อนตัวคุณ ต้องคอยเช็คให้ดี ต้องคอยดูให้ดี ตัวคุณต้องเป็นเสาหลักในครอบครัว คุณเองต้องเป็นคนคอยทำทุกอย่าง ในครอบครัวนะคะ ส่วนด้านเรื่องของการงานชาวราศีพิจิกนะคะ เรื่องของการงาน ไม่ค่อยอยากอยู่ตรงนี้ละ อยากทำอะไรเป็นของตัวเอง อยากทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ แต่ตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ ยังคงต้องทำงานเดิม ทำงานประจำที่ทำอยู่ณตอนนี้นะคะ และมีโอกาสที่ต้องได้รับภาระเพิ่มเติม ได้ภาระงานที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมด้วยสำหรับตัวชาวราศีพิจิกเองเนาะ ไปทำแทนคนอื่น ไปทำงานเพื่อคนอื่น ตัวคุณยังต้องอยู่ที่เดิม ความสุขไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้คือความสุขก็คือต้องพยายามดิ้นรนฝ่าฟัน ความสุขเดียวที่มีอยู่ตอนนี้คือภายในบ้าน บ้านมีความสุข แต่ข้างนอกต้องออกมาสู้รบปรบมือ บอกว่ามีโอกาสในการทำมาหากินเพิ่มเติมมากขึ้นไหม มี ต้องหาอินคัมเข้ามาเพิ่มเติมมากกว่า1ช่องทาง อาจจะเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เอามาทำก็ได้นะคะ เพื่อหาเงินเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ณตอนนี้ เรื่องของคนภายในบ้าน อันนี้หมายถึงบ้านใหญ่รวมๆญาติพี่น้องนะคะ ระวังคนสูงอายุภายในบ้านป่วย มีโอกาสป่วยหนักนะ พวกลื่นล้ม หกล้ม ระมัดระวังให้ดี ด้านสุขภาพ ชาวราศีพิจิกสุขภาพ ระวังเรื่องของคอ หลอดลม เรื่องของกระเพาะลำไส้ อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แล้วก็เรื่องของความคิดมาก ความเครียดที่เข้ามาจากชีวิตประจำวันที่ทำอยู่ ควรหาความสุขให้ตัวเอง ควรใส่ใจกับความสุขของตัวเองด้วย เพราะว่ามันเหมือนแบบใช้ชีวิตข้างนอกเนี่ย ความสุขมันไม่ค่อยมี พอเข้ามาในบ้านก็อยากจะผ่อนคลาย อยากจะมีความสุขบ้างนะ ก็ขอให้มีความสุขได้เต็มที่เลยค่ะ หาเวลาพักผ่อนหย่อนใจบ้างช่วงนี้เนาะ เพราะว่าบอกเลยว่าชาวราศีพิจิกเดือนนี้ค่อนข้างหนัก หนักหน่วงอยู่พอสมควรเลยนะคะ หลายๆเรื่องหนักหน่วงอยู่มากๆเลย คนที่ยังโสดอยู่นะคะ คนที่ยังโสดอยู่ มาดูคนที่ยังโสด ใครที่ยังโสดอยู่นะคะ มีคนดูใจแต่ว่ายังไม่เปิดเผย เหมือนจะไม่ค่อยสนใจกันนะ แต่สนใจมากๆเลย สนใจกันอย่างมากเลยนะคะ สำหรับตัวชาวราศีพิจิกเองเนี่ยก็คอยเช็คให้ดีด้วยว่าคนที่เข้ามาหาเราเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วไหมเขามีคู่อยู่แล้วไหมมีคนอื่นอยู่แล้วไหมหรือตัวคุณเองนั่นแหละมีใครอยู่แล้วหรือเปล่า ระมัดระวังให้ดีนะ ช่วงนี้ติดมือถือหนักมากนะชาวราศีพิจิก คนที่มีคู่แล้วนะคะคนที่แต่งงานแล้วแฟน เหนียวแน่นมากค่ะตามตัวไม่ยั้งดูอยู่ตลอดเวลา แต่ทำเหมือนไม่สนนั่นเองนะคะแต่ดูแต่เฝ้ามองอยู่ตลอดเวลาไม่ให้ห่างสายตาไม่ให้คลาดสายตาช่วงนี้ขี้หึงนิดนึงขี้หึงขี้หวงนิดนึงนะคะสำหรับแฟนคุณ ส่วนตัวคุณเองกับเรื่องของความรักนะคะค่อนข้างเหงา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 ใจเหงาเหงาใจอยู่เหมือนกันเนาะช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปให้ได้แม่หมอไนท์ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยประสบความสุขความสำเร็จฝ่าฟันอุปสรรค ตรงนี้ไปให้ได้นะคะ มั่นใจค่ะว่าราศีพิจิกเนี่ย ชาวราศีพิจิกทำได้ผ่านไปได้อยู่แล้วอย่างแน่นอน เรื่องของโชคลาภนะคะชาวราศีพิจิกมีโชคไหมมีโชคค่ะ แม่หมอไนท์ก็ขอแนะนำให้ไปบูชาเทียนไปถวายเทียนไปถวายประทีปถวายหลอดไฟ เพื่อเพิ่มไฟในตัวคุณเพื่อเพิ่มช่องทางเพื่อเพิ่มโอกาส ของคุณนั่นเองคุณจะมีโชคจากผู้หญิงที่กำลังท้อง ผู้หญิงที่กำลังจะมีบุตรนั่นเอง ถ้าใครยังไม่มีบุตรมีโอกาสได้บุตร แต่อาจจะไม่ได้มาจากวิธีธรรมชาตินะคะอาจจะได้มาจากวิธีที่ต้องผ่านมือหมอนั่นเอง เนาะ สรุปโดยรวมของชาวราศีพิจิกนะคะช่วงนี้ต้องเป็นช่วงที่ลุยกล้าออกไปเผชิญกล้าออกที่จะไปทำกล้าแสดงออกกล้าที่จะทำตามฝันของตัวเราเองถึงแม้มันยังมีอุปสรรคที่ติดขัดอยู่ก็ตามทีอาจจะคิดวางแผนเข้าไว้ว่าอนาคตเราจะทำอะไรเราจะมีโปรเจกต์อะไรอยู่เป็นเป้าหมายของตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะมันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ชาวราศีพิจิก ไปถึงฝั่งฝันไปถึงเจตนารมณ์ของตัวเอง คิดดีทำดีพูดดีกายวาจาใจ3สิ่งนี้นะคะกายวาจาใจคิดดีทำดีพูดดีแล้วจะได้นำสิ่งดีๆกลับมาหาตัวคุณนั่นเอง ใครที่ไม่ดีกับคุณคุณก็กรวดน้ำแล้วก็บอกเลยว่าขออโหสิกรรมแล้วก็ขอได้อย่าได้เจอได้เจอขอให้คนไม่ดีเนี่ยออกไปจากชีวิตของเรา บุญที่ตัวคุณเคยทำมาจะได้ส่งผลทั้งดีและไม่ดีควบคู่กันไป เป็นช่วงที่ควรทำบุญให้มากๆ นั่งสมาธิสวดมนต์เจริญภาวนา เพื่อ ปรับดวงชะตาให้มีความเจิดจรัสนั่นเอง ขอให้คุณมีช่วงเวลาดีๆ ขอให้คุณได้เจอแต่สิ่งดีๆ ชาวราศีพิจิกทุกท่าน ขอให้โชคดีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ